ไม่เคยเลยค่ะ เคยมีเห็นแต่งตัวโป๊ใน Instagram หรือเปล่าคะ ไม่น่าอาจจะเป็นจังหวะที่ขึ้นบันไดอะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะใช่ เป็นคน safe มากใช่โดยส่วนตัวมินจะใส่กางเกง support ตลอด นอกจากจะเป็นชุดเล่นแล้วใส่กางเกงขาสั้น ซึ่งกางเกงขาสั้นของมินไม่สั้นมากอยู่แล้วค่ะใช่ก็โอกาสน้อยมากที่จะเห็นก็ถ้าเห็นก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ เป็นจังหวะ ซึ่งอันนี้ก็คง <laughs> ก็พยายามเลี่ยงอะนะคะใช่ไม่ขาสั้นมีค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ขาสั้นที่แบบสั้นจูอะไรอย่างเงี้ยแน่นอน มินจะไม่มีอะไรแบบนั้นอยู่แล้วค่ะ
กระโปรงสั้นอะไรก็ไม่
ไม่มีแน่นอนค่ะใช่น้อยมาก
ก็เห็นแก้มก้นเลยตอน
ก็ <laughs> ไม่รู้ว่าคนมองเขาโอเคหรือเปล่านะ <laughs> ใช่ก็ก็เราก็ระวังดีที่สุดแล้วอะค่ะ ไม่เสีย self เลยใช่ค่ะ ก็มินว่ามินก็ก็ safe safety ตลอดนะคะ ก็พยายามจะทำให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันก็ต้องมีบางจังหวะที่เราขยับเขยื้อนตัวบ้างหรือว่า ก็มินก็แต่งตัวค่อนข้างมิดชิดนะคะใช่ก็นอกจากจะออกงานอะไรอย่างเงี้ยพยายามจะ safe ให้มากที่สุด
ต้องระวังตัวมากขึ้นไหมคะมี
ไม่เลยค่ะ เพราะมีระวังตัวมากอยู่แล้วค่ะ safe ดีอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเห็นก็คงก็คงต้องเรียกว่าเป็นโอกาสที่พลาดค่ะ แล้วก็ต้องถามคนดูดีกว่า ว่าอยากเห็นอะไรหรือเปล่า ใช่ค่ะ